สวัสดีครับ วันนี้มีทีเด็ดมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมลองมาสองเที่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ นี่ครับ รอยดีรูปร่างดีกระดูกโครงสร้างดีมากเลยนะครับ ใครที่อยากเอาไปเล่นหรือว่าอยากเอาไปทำสาย ตัวนี้เหมาะมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ ไก่แปดเดือนนะครับ นี่ครับ ครั้งก่อนผมผมลองมาหนึ่งเที่ยวผมลงแบ่ง ยังไม่มีใครเอานะครับ ผมก็เลยลองเตะอีกอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เท่ากับตัวเนี้ย ผมลองมาสองครั้งละ นี่ครับ แข้งดีมากนะครับ ใครชอบไก่แข้งหน้านะครับ ที่ ที่เป็นไก่ มีจังหวะ มีจังหวะนะครับ มีแข้งหน้า แข้งดีนี่ครับ เก่งหน้าหงอน เก่งหน้าคางนะครับ ตัวนี้นี่ครับผม สวยมาก ไก่ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยมากครับคึกมากนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบรอยโตนะ ผมแนะนำเลยครับ นี่ครับรอยโตๆเลยครับ สวยมากกระดูกโครงสร้างดีมากครับ